สวัสดีค่ะ The Best Side Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเปิดไพ่ดูพื้นฐานดวงของผู้ชมใน TikTok ของแม่หมอกันหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ โดยแต่ละกองจะเปิดไพ่ทั้งหมด 3 ใบ ไพ่ใบที่ 1 จะพูดถึงพื้นฐานดวงของคุณ ไพ่ใบที่ 2 จะพูดถึงอิทธิพลที่มีต่อพื้นฐานดวง และไพ่ใบที่ 3 อนาคตที่จะเกิดขึ้นกับพื้นฐานดวงของคุณผู้ชมใน TikTok ในวันนี้ ไพ่ Oracle ที่แม่หมอใช้นะคะ จะเป็นไพ่ The Soul's Journey เพื่อที่จะมาเปิดไพ่ให้ดูว่า สิ่งที่คุณควรทำเพื่อที่จะสนับสนุนการทำบุญทำสิ่งดีๆ เพื่อให้พื้นฐานดวงของคุณในแต่ละกองดีขึ้นต้องทำอย่างไรนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่ Oracle กองละ 2 ใบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้ทุกคนทำสมาธิเพื่อที่จะเตรียมตัวเลือกไพ่ได้เลยนะคะ ไพ่กองที่ 1 ไพ่กองที่ 2 1 2 และ 3 นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กองที่ 1 พร้อมกันนะคะ สำหรับไพ่กองที่ 1 ไพ่ใบแรกที่คุณได้ คือไพ่2เหรียญนะคะ Two of Coins ความหมายก็คือพลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่มีพื้นฐานในการจัดการสมดุลในชีวิตเป็นอย่างดี พื้นฐานดวงของคุณจะเกิดขึ้นจากบุญและกรรมเก่าที่เคยทำมานะคะ การหมุนเวียนพลังงาน ความสุข ความทุกข์ ความดี ความไม่ดีในชีวิตคุณเกิดขึ้นจากการสร้างสมดุลของคุณ แล้วก็เกิดขึ้นจากบุญและกรรมเก่าที่เคยทำ The Devil นะคะ บางทีคุณก็เป็นคนที่ชอบความเสี่ยง ชอบเรื่องเสี่ยงๆ ชอบอะไรที่ทำแล้วคุณคิดว่าผลจะดีหรือจะร้ายคุณก็ไม่กังวล เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานของความแข็งแกร่ง คือสู้ชีวิตต่อสู้ชีวิตมามาก ฝ่าฟันมามาก คุณก็เลยไม่ค่อยกลัวผลที่จะเกิดขึ้น การทำบุญที่ควรทำคือ Free Message นะคะ เป็นเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ใหญ่ ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญสนับสนุนการดูแลโคกระบือแบบนี้นะคะ Reunion นะคะ ก็คือการทำบุญเกี่ยวกับ เสือสังเกตว่าคุณได้เสือหรือสิงโตนะคะ นั่นก็คือความสตรองของคุณ ถวายเป็นเสือคู่นะคะ หรือว่าวัดที่หรือว่าเจ้าพ่อที่มีศาลที่เกี่ยวกับเสือนะคะ อันนี้จะช่วยทำให้กองที่1แข็งแกร่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่กองที่2นะคะ ไพ่ที่คุณได้คือไพ่ใบที่1คือไพ่ The Sun The Sun เป็นสัญญาณแห่งพื้นฐานดวงที่ดี มีบุญสนับสนุน บุญเก่าสนับสนุน มีบุญ มีโชคชะตา มีสิ่งดีๆคอยสนับสนุนคุณมา ไพ่ที่ส่งผลต่อโชคชะตาของคุณคือไพ่3ถ้วย 3ถ้วยเป็นเรื่องของความสนุกสนาน ความสุข ความสำราญ คุณจะเป็นคนที่ชอบเรื่องสนุก เรื่องสำราญ เรื่องที่ทำให้ตัวเองมีความสุข แต่ลึกๆแล้วจริงๆแล้ว กลับกลายเป็นคนคิดมาก เป็นคนค่อนข้างคิดมาก คิดซ้ำๆย้ำๆ หรือเก็บงำความทุกข์ความกดดันเอาไว้ในใจนะคะ แต่ไพ่ที่ดูแล้วกองที่2ถือว่ามีพื้นฐานดวงที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือทำดีให้มากๆ ทำบุญให้มากๆ สิ่งนี้ก็จะทำให้คุณรับประกันความคิดมากความเครียดของคุณได้ว่า อ้าว ฉันทำดีแล้ววันหนึ่งก็จะต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนมาแน่นอนอย่างนี้นะคะ จะช่วยให้พลังของคุณดียิ่งขึ้น reproach นะคะ ก็คืออย่าพูดเรื่องไม่ดี ด้วยความเครียดความแอบเครียดอยู่ในใจเนี่ย ชอบพูดเรื่องไม่ดีชอบกังวลกับตัวเอง เพราะฉะนั้นจะต้องเลิกทำสิ่งนี้ ให้คุณสามารถทำบุญเกี่ยวกับวัดที่มีพญานาคได้นะคะ พญานาคช่วยสนับสนุนความรุ่งเรืองความเจริญในชีวิตของคุณได้ แล้วก็การทำบุญทำสิ่งดีๆจะช่วยสร้างเสริมให้พลังงานของกองที่2เจอแต่สิ่งดีๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่กองที่3นะคะ ไพ่กองที่3ไพ่ที่ได้ไพ่ใบแรกคือไพ่4เหรียญ 4เหรียญพื้นฐานของคนกองที่3เป็นคนคิดรอบคอบ มีการตัดสินใจอย่างถี่ถ้วน คิดแล้วคิดอีกนะคะ ความประหยัดมัธยัสถ์ตระหนี่ ขี้เหนียวนิดนึง ช่วยทำให้กองที่3เก็บเงินอยู่นะคะ The Magician ก็คือเป็นคนคิดรอบคอบนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ชอบดูดวง หรือชอบทำนายทายทักดวงชะตาของตัวเอง มีความสนใจในเรื่องของการดูดวง การดูโชคชะตาของตัวเอง คอยลุ้นอยู่ตลอดว่าสิ่งที่เจอจะเป็นอย่างไร The High Priestess นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับผู้หญิง ทำบุญกับคุณแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิง หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว การลงทุนเกี่ยวกับความงาม ความสวยงาม สิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ จะช่วยสนับสนุนให้กองที่ 3 เจอแต่สิ่งดีๆ มากยิ่งขึ้น Karmic Message นะคะ สิ่งที่คุณคิดก็คือเหมือนกับว่าคุณจะรอฟังว่าคุณจะโชคชะตาของคุณจะชี้นำคุณไปในทางไหน ก็คือชอบดูดวงชอบฟังนั่นแหละ แล้วมันก็จะทำให้คุณจับมาแล้วเอามาพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเจอแต่สิ่งดีๆ ฟังสิ่งดีๆมาแล้ว ได้รับข้อความดีๆมาแล้ว ก็เอาไปใช้ในชีวิตได้เลย ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณรอคอยมักจะเกิดขึ้นเสมออย่างที่คุณต้องการนะคะ ถือว่าพลังงานกองที่3เนี่ย โอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในอนาคต ก็อยู่ที่พลังแห่งการอธิษฐาน พลังแห่งการตั้งใจของคุณ การทำบุญเกี่ยวกับพระจันทร์ก็มีส่วน